สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical วันนี้จะมารีวิวเปลี่ยนเลนส์แว่น Ray-Ban กันอีกแล้วครับ โดยในรอบนี้ลูกค้าส่งแว่นมาเปลี่ยนเป็นรุ่น อาร์ บี สามห้าห้าแปด ครับ อาการเลนส์ก็นี่ครับ อาการเลนส์ลอกนั่นเองครับผม ก็เสื่อมตามอายุการใช้งานครับ แล้วก็การดูแลรักษาครับ เลนส์ที่สั่งก็เป็นเลนส์เดิมตรงรุ่นครับผม มาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ เช่นเคยครับ ทางเราพยายามเก็บ แพคเกจจิ้งให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดครับ ให้ดูสภาพเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ครับ เห็นไหมครับ จริงๆแล้วแว่นตัวนี้เลนส์ของมันจะเป็นเลนส์กันแดดสีน้ำตาลไล่สีครับ จะเป็นการไล่เฉดสีเข้มเฟดไปอ่อนครับ แต่นี่คือลอกหมดแล้วจนดูไม่รู้เลยว่ามันเป็นเลนส์ไล่สีครับ เรียบร้อยครับ เหมือนใหม่เลย ที่เหลือก็จะทำการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจ Facebook หรือ LINE ของ SELF Online Optical ได้เลยครับ ซื้อแว่นตาลิขสิทธิ์แท้ มองหาอะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ติดต่อมาที่เราได้เลยครับ SELF Online Optical